สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
โอ
ขันอาโพแล้วบ่ให้เนาะแบบนี้
้
บ่ได้งามชำนี้ดอกขันอาโพแหละหมดและการแต่งตัวก็แต่งบ่ได้แหละแม่นล่ะวะ
แม่น
บ่แม่นสุเจ้าสองคนยุอายเข้าป่าบ่ เป็นหวัดบ่ได้กินข้าวบ่ได้ไปหาหมอบ่
บ่ได้ไปกวดบ่ บ่มีเงินชวนสาวแลดเด้มีแล้วบ่ผู้บ่าวฝั่งไทยมาเยี่ยมมายาม
บ่มี
บ่มี
ม่วนบอนบุญ นั่นน่ะนะบุญเปิดประตูลาวนะกินข้าวงะนะ ทุกคนฮู้จักแล้วคนในใจเจ้าบ่แม่นอ้ายดอก
พอดีแล้ว
ไผสิเป็นผู้ตาม
และ โอ้
เอ้า ขายกันแล้ววันนี้ ชาวกกว่าชาวเลศชาวเลศว่าชาวกกสิตาม ไผตามก็แซ่บนะแต่เจ้าสองคนน่ะงามซ้ำกัน ชาวกก เจ้าคืองามขึ้นเรื่อยๆบ่
งามโจอาร์ไอ
<laughs> เป็นหยังเป็นวัดบ่ ยังเป็นวัดยามหอนไปดู เข้าไปในผู้ อุ้มเข้าได้นี่ เฮ็ดหยัง สิล้างโคก เฮือนครัวชาวเลศอันนี้โอ้ มืดตื้อๆ เจ้าบ่สิตามนะ
บ่
งามเนาะ ป้าแต่แหงงามเลยทุกคน มาเมื่อก่อนเจ้าบ่งามปานใดคิดลายค่อยมาตอนนั้นมามื้อนี้แฮงงาม <laughs> มามื้อหน้างามกว่านี้อีกเจ้าน่ะ เจ้ากินหยังยังงามแท้
บ่ได้กินหยัง
มีแนวเจ้ากินเฮ็ดให้งาม หน้าเจ้าก็บ่ได้แต่งเลยข้อยเบิ่งนะยังงาม เออชาวแรดบ่สิตำนะ เอาออกมาพี่เจ้ากะ เอาออกมาพี่เออ ให้มันอยู่ใกล้ชาวกกนี่ชาวกกเห็นนำ
เป็นอะไรเดียว
บ้านเจ้าเอิ้นหยังเมียง เมียงหยังกันน่ะมากหยังที่เจ้ากินนะ
หรือว่า
มากตะดัง
หรือว่า
มากละว่า ภาษาลาวคืออีหยัง <laughs> ภาษาลาวคือมักเดือเขาเอิ้น อันนี้มักเดือนี่ ภาษาที่เจ้าเอิ้นละว่าแม่นบ่
อืม
ไผไปเอานี่
สาวกก
เจ้าโกกเก่งเนาะ
คนสองคน
เจ้าขึ้นเอาบ่ เฮ็ดได้เอา
มีหลาย เล็กไป
เออเอาไม้ทางเอา ขึ้นไปเจ้าขึ้น คันเจ้าขึ้นค่อยสิไปท่าเก็บ ยันจะตกหับเลยตกลงมากะ
โอ้ย
ใช่จังหน่วยมักเผ็ดนะ เผ็ดโพดได้
แต่บ่ อะไร
เจ็บตาขี่รถด้วย ใช่หมดนะ ใช่หมดทงเลยแชท <laughs> ใช้มีดจะช่วยหัวชิไข่นี่ อันนี้หัวชิไข่หัวชิเคอร์ผู้ชาวไทยเอิ้นประชาบ้านเจ้าเอิ้นมายัง บ่ ตะแวน บ่ได้ไปเลี้ยงเบี้ยเจ้ามื้อนี่ อยู่เพื่อน ม่วนบอนบุญ นั่นน่ะบุญเปิดประตูลาวนะกินข้าวงะนะ
ม่วน
ผู้บ่าวมาหลายเลยเนาะ
วะเลย กันลอย
คือเขาตีกัน
เขาตีกัน ผัวก็มี
บ่แม่น
ผู้บ่าวญาติ
นักเลง
ญาติผู้สาว
บ่แม่น
เห็นไหม
โจร
โจร
เขามาตีกันซื่อ
คิดว่าผู้บ่าวมาลินและญาติเจ้าสองคนแม่นบ่
บ่แม่น
ๆปีนี้บ่ค่อยม่วน คือเขาตีกัน
เขาเมาเหล้า เมาเหล้าแล้วผิดกันเนาะ
นักเลง
นักเลง เขาเมาเหล้า คอยกับคันเมากับเล่งคือกันแล้วคอยกันได้ <laughs> เจ้าคันเจ้าเมาเจ้าเล่งคือกันกับจัก เมาบ่มื้อนั้น
บ่เมา
บ่เมา ใช้ชีนเอาไว้ให้อ้ายอ้ายบอกแล้ว อ้ายบ่ได้มามื้อนั้น
คือว่า
ชาวกกกับชาวแรดก็บอกเฮามื้อนั้นทุกคนบุญกินงะเขาแต่ว่าเฮาบ่ได้มาติดภารกิจ ค่าเวียก ยังสอนนักเรียน มามื้อนี้ถามหาชีนแล้วบัดนี้เฮ็ดแห้งไว้อยู่บ่ ย่างบ่ชีนน่ะ
เบิดแล้ว
หมดแล้วย่างหยังเบียร์
เบียร์ก็บ่
เบียร์ก็หมดเหล้าขาวเหล้าขาวก็ได้นะ ไอ้ต้อง <laughs> ไอ้ต้องได้กินได้เพราะว่าบ่ได้มา
<laughs> หยังอีก
บ่ได้มาไอ้ก็อยากลิ้นได้ <laughs> ลิ้นตำลังก็ได้ติ
สบายดีสาวแรดสบายดี
สบายดี
เจ้าเฮ็ดหยังน้อง
ตำบักเผ็ด
ตำมักเฟส เจ้าเจ้าจะกินหยัง
จะกินส้ม
กินส้มโอ้ได้ส้มหยังกินมื้อนี้น้องอ้ายมามื้อนี้ก็โดนแล้วบ่ได้ไปเยี่ยมไปยามน้องแต่บ่าวตามามื้อนี้เบิ่งเสียงสาวกกมันเสียงแปลกๆเลยเสียงทุ้มๆนิดนึงเนาะ น้องบ่สบายบ่
เป็นวัด เป็นวัดยามแดดได้
โอ้พี่น้องเอ้ย
สี่ห้ามื้อแล้ว
สี่ห้ามื้อแล้ว มื้อนั้นโอ้ขอโทษหลายๆน้องๆบอกไปกินงะบ่าวตาติดภารกิจพี่น้องเอ้ยมื้อนั้น
บ่าวตาก็บ่ได้มา
บ่ได้มาซ้ำ
พอดีเฮามื้อนี้เฮากินตำหลัง
เออ
<laughs> ได้บ่ เอาเหล้าได้ กินบ่ใช่เจ้ากับเรานะ
บ่สิกิน
ต้มไก่ก็ได้ บ่หมดชิ้นแล้วเจ้าว่าชิ้นหมดเลย
บ่ไก่
เจ้าอดข้าวอดน้ำบ่สาวกกคือจ่อยๆเจ้ามื้อนี้
บ่ได้กินข้าว
บ่ได้กินข้าวเลย
เป็นหวัดบ่ได้กินข้าวบ่ได้ไปหาหมอบ่
บ่ได้ไปกวดบ่ บ่มีเงิน บ่แม่นเจ้าอกหักบ่เนาะคือจ่อยๆบ่ บ่สบายเลยเนาะ
เป็นไข้สองสามมื้อบ่ได้กิน
อ๋อพี่น้อง
โอ้
โดยโดย
เราเป็นไข้ช่วงเช้ามื้อบ่ได้กินข้าว
โอ้สงสารน้องหลายทุกคนเลยเพราะว่าน้องก็เป็นหมู่คู่กันเด้ อ่าน้องก็นอนนำกันแต่กี้แต่ก่อนเด้พี่น้องแต่มามื้อนี้ก็ได้พ้อน้องอยู่นำกันตลอดเลย นี่ละสาวเขตชนบทชนเผ่าบรูบ้านเฮาพี่น้อง เป็นสาวโสดบ่ต้องไปใส่ไปนำกัน
เพื่อสาวงาน
มามื้อนี้ก็บุญอีหลีได้พ้อน้องตำมักเฟดกินส้มกินเมี่ยงบรรยากาศ
บ่ใช่ตอนนั้นนะ ช่วยใช่ตอนนั้น
ใครสิฮอด
ตัว
แดดด้วยทุกคน
เด้คือบ่ช่วยมาดูสิใครนะ ตัวชันๆนะ
จำปุ้ยแต่
อะไร
ช่วยใช่ตามหลายๆ
ใส่ลายแซ่บหลายเนาะ
อืม โอ้ถ้าเจ้าสองคนนอนนำกันเนาะ
ได้นอน
นอนเดินไปให้ลาบ่
เพิ่นไผมานี่บ่
อืมคิดว่านอนนำกัน
อ๋อ
ถ้านอนนำกันไอ้นอนข้างกลางรถ
<laughs>
<laughs>
เป็นจังไดนะสาวกกที่บ่าวอุดรมาเยี่ยมมายามตอนนั้นเป็นจังไดรู้สึก
ดีใจ
ดีใจเนาะ โดนแล้วอ้ายเพิ่นก็บ่ได้ไปเยี่ยมมายามบ่ โดนแล้วเนาะถ้าอ้ายเพิ่นอยากมาก็มาได้บ่
มาได้
อ๋อมาได้เด้อทุกคน ส่วนสาวแรดเด้มีแล้วบ่ผู้บ่าวฝั่งไทยมาเยี่ยมมายาม
บ่มี
บ่มีเลยอ๋อแสดงว่ายังโสดยังซิงเนาะ <laughs> โสดย้อนเจ้านุ่งเสื้อสีแดงเด้ <laughs> นี่พี่น้องสาวโสดสาวสวยทุกคนสาวบ้านป่าสาวนาใหม่เขตชนบทบ้านเฮา ก็คือสาวสิบห้า สิบหกนี่สาวกำลังฮิตเด้อทุกคน
หาหยัง
บ่มีเป็งนัวบ่
บ่แม่น
มีหยังเจ้าหาเนาะ
เอาหาหยัง
เฮ็ดปลา
เอตงาน
หา หาถ้วย
เอ
มีถ้วย
อ
บ่ได้ถามแม่ติ คันคันชาวโทนี่บ่เห็นหยังก็มีแต่ถามแม่ตลอดได้ <laughs> บ่เห็นถ้วยก็ถามแม่บ่เห็นบ่วงก็ถามแม่
บ่ต้องทายปะ
เบิ่งขนาดลายอยู่บ่หั่นน่ะ
ให้บาทต้องทายปะ
อืมคือมักเพชรลายแท้
จ้ะ ภายในเรื่องชื่อ
บ่ได้หลาย
บ่เผ็ดบ่ กินได้บ่เจ้าก็เผ็ดน่ะ
เอาทุกคนมื้อนี้
กินได้
บ่าวเพชรสัมภาษณ์สาวโสด
กินได้เนาะ
อยู่ชนบทบ้านคุณมีเนาะไปกับทีมงานเฮาอ้ายบุญตาและจันแก้ว สบายดีสาว
สบายดี
โดยชื่อหยัง
ชื่อกก
ชื่อกบเนาะ
บ่แม่นกลางเนาะ
คนนั้นเด้
อ่าตัวเป็นตาเผ็ดอะไรนะ
คนนั้นเด้
แลด
แหลดเนาะ นะฮะโสดอยู่บ่
โสด
จักเปอร์เซ็นต์
ร้อย
ร้อย
นี่
จีบได้บ่
จีบได้
จีบได้เนาะโอ้
กินกับมากอันนี้ก็ได้บ่
ได้ ชื่อ
เจ้าเล่นเฟซบ่
มากอย่างบ้านเจ้าอื่นมากไข่ไก่
มะเขือ
มะเขือ
มัง
คือมังตึก
<laughs> ยอกน้องก็มักไข่ไก่
เย้ย
เจ้าใส่หยังในสลัดเจ้าตำแจ่วมื้อนี้ ฮะ
หนักถัง
เจ้าใส่หยัง
ใส่
นัก
เจ้าใส่นักบ่
บ่ไกลลาปลายอีกอะ
อะไรตัว
หรือว่า
ยังบ่
จำแม่เดี๋ยว
อ่า
บอกมาก่อน
สิไปเอามากอันนี้ไปไปนำกัน
ปะ
ไปเอามักเดืออีกทุกคนอย่ามันบ่พอ
แต่แม่แต่แม่
ชิมมาก่อน
ซีลุงก็ได้ไหมสลัดสกกสลัดจะกินลองเบิ่ง
เจ้าชิมมึงแล้วบ่
มันสิแซ่บมันสินัวหรือบ่
ไหนไอ้บอกแล้วใช้มือถงนะมันจากเชฟบอกแล้วของกินให้ใช้หลายๆ
ใส่ลายแซ่บลายภาษาบ้านเจ้าเอิ้นว่าจังใดนั่นน่ะน้ำตาลบ่
ไป
แป้ง
แป้งนัว
แป้งทานา
เอาสูตรบานๆนะทุกคนเวลาเขาเจ้าเฮ็ด
ใช่ปลาแดกบ่
กินเมี่ยงนี่ส่วนหลายมักใส่ขิงทุกคน
ใช่น้ำมะชมบ่ได้ใช่บ่ แซ่บคือกันนะใช่น้ำมะชมนะบ่ใช่ อืมชุดนี้บ่ใช่เนาะ
โอ้ย
โอ้เป็นอะไรคือหัวกล้วยนึง
โอ้ยแล้วพาไป
ไปไป ย่าง เจ็บตีนนำเฮาก็โอ้ย
ไปได้บ่
เอาสองสาวพาไปเอามักเดือทุกคน
ปลาเก็บมานี่เต็มเต็มกระตาเลยเด้อจึงเมื่อเด้อ
กินกับลาบปลากระแซบได้มักเดือนี่บ้านเฮาเคยได้
ทุกคนมาเมื่อนี่สังเกตเกือบของน้องนี่มันแปลกหลายเลยทุกคนเห็นบ่
เกือบคู่
เกือบคู่ นาสีนักเกิบเนาะ คันเห็นโจรนี่โอ้ยสีแลนปะเลยทุกคนสีนี่ปะเด้อพี่น้อง
เข้านี่ <laughs> ยากแบบว่าไปโหด ข้างหน้าข้างหน้า ใช้ไก่บ่
สีฮอดหรือบ่อันนี้
อยู่เฮือนนี่บ่
อันนี้เฮือนบ่ โอ้ยทุกคนตอนนี้ผู้สาวพาเข้าเข้าเข้าบรรทักเลยได้ เดี๋ยวทุกคนอันนี้เป็นอ่า สุขลาพี่น้องโรงพยาบาลพี่น้องเขตชนบทในหมู่บ้าน
สุขชลาบ่นี่นะ
เออสุขลา
เออบ่ทันแล้ว
ปลาไก่เนาะน้องเนาะ
บ่แม่นสุเจ้าสองคนยุอายเข้าป่าบ่
เออ
บ่ชาวกก แม่นสุเจ้าสองคนยุอายเข้าป่าบ่โอ้ฮอดแล้วโอ้หลายดีดกเลย
โอ้ดกเลยเนาะ
มากแล้วว่า บ้านเฮาเอิ้นมักเดือ
เอาจะเราจะเดียว
ไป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 
ไปฮับไปฮับ
ปีนเลยไหมเบาแก้ว
โอ้ดกเลยเด็กดกเลยทุกคนพวก ทาง
ต่อเด้อต่อเอาเด้อ
เห็นอะไรโอ้สิเอากระตาตวงเอาบ่ตวงก็ได้ตก ตกกระยามัน
เลยเลย
ล้างเอาเมื่อล้างเอา
ล้างเอาก็ได้เนาะบ่แม่งบ่แม่งเขาจะไปถ่ายจุดนี้บ่เขาจะไปขี่บ่ <laughs> หมู่บ้านน้องนี่บ่มีห้องน้ำเลยทุกคนเลยชุดลายเท่านี้แหละ <laughs> ห้องน้ำบ้านเฮาทุกคน
เงียนลายยางมันเข้าตาได้
ธรรมชาติป่าเลย
เนี่ยได้สะกกตัวใดก็บ่คักตัวใดก็บ่คักเลือกหลายเจ้าเนาะ ผู้ใดก็บ่คักผู้ใดก็บ่คัก
ต่อไหม
บ่มันบ่ตกดอกหั่นเจ้ากกเราเป็นโอ้เก่งได้ คนงามเฮ็ดหยังก็เป็น โอ้
เอาเอา
โอ้เนาะเจ้ากะ
เออทดลองเกิบดิ <laughs> เกิบเกิบเกิบ
แม่นมักเดือกับมักเดือบ่ตกเนาะเป็นเนาะเจ้ากก เจ้าเฮ็ดเป็นทุกอย่างคอยเบิ่งนี่เป็นเมียอายก็ได้บ่
ได้
เป็นบ่ได้เนาะอายมีเมียแล้วเนาะสกุกเนาะ
เอา
แม่น
ยอกน้องพ่อได้หัวทุกคนหูจักแล้วคนในใจเจ้าบ่แม่นอ้ายดอก
พอดีแล้วเนาะ
บ่มี
พอดีแล้วใช่ไหม
บ่มี เอาหลายๆ
เอาหลายปะ
อืม
กินบ่เบิดสิได้เด้
ไอ้ตุ้ยกะ
เอา
ถ้ากินบ่เบิดนี่
เอาไปกินกับลาบปลาสาวโกกเวลาสิลงหาปลาจังหน่อย
ถ้ากินบ่เบิดนี่พยาบาลหายได้เขาไปเก็บได้
กินกับลาบปลาก็แซ่บได้ มากอัน
คือไปใบมันบ่ ใบมันเสบ
ก็โตมากนี่ก็แซ่บ แดดแทบมันนี่ ไปหาช้อนปลานะสาวโกก ลง
ไป
ลงห้วยนะ
อ๋อ อากาศร้อนหลายทุกคน
อืม
เห็นยัง
สิไปล้าง
สิไปล้าง โอ้น้ำช้างนี่เจาะเองบ่
เอาทุกคน มาถ่ายสาวเห็นยัง
ล้างมักแล้ววะ
เห็นยังสาว ล้างมาแล้วว่า
<laughs>
ตัว
โอ้ มีแต่สาวงามๆทุกคนสาวโสดสาวซิงส่วนอยู่เขตชนบทบ้านคุณมีนี่
อืมเป็นขาวๆเนาะอย่างมันเนาะ แถวแรก เจ้าก็ล้างเมื่อนั่นในกระตานะ ยังอยู่บ่ เมื่อไร ทอกใช้กระตาขึ้นก็ได้
ดมไปเลยเหรอ
อืม เดินเลย
ไหนเจาะไหนเจาะกระจับเลย
เห็นไรใช้หันบ่ใช้กระตาบ่บัดนี้ เอาไปทุกคนกินเมี่ยงน้ำกันมื้อนี้
น้องๆเอิ้น เอฟ ซี กินน้ำกันเด้อ
มาเดินมากินมักเดือนนำกัน
กินแล้วเป็นจังไดแซ่บ ภาษาบ้านเจ้าเอิ้นแซ่บว่าจังได
แอม
แอมลึแซ่บหลายเนาะอร่อยมากมาทุกคน
แม่น
หากินน้ำก็ได้บ่
มักเดือ
ไอ้ก็ไปเอาน้ำได้บางทีนี่นะกินน้ำได้บ่
กินได้ <laughs> มาจวดๆทุกคนกินกับซาลาวก่อนนะทุกคนมื้อนี้ก็ไปเยี่ยมไปยามน้องอีก
ชาวแรก
อืม
จะตับมันยังในนึงได้จะบ่ทันได้ใช้ จะตำแจวนะ
หัวใจยังไม่ใช่
เจ้าบ่ทันได้ยิ้มใช่ยิ้มใช่นี่
อืม
อ้าวเอาถ้วยให้เจ้ายิ้มใช่เอายิ้มใช่เลย ช่องเช้ายิ้มใช่นี่
เจ้าก็ทนน้ำลายเขาเลย
<laughs>
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ มาทุกคนมา
แช่บ่ แช่บ่ชาวแรก
อันนี้ปลาไหลหรือวะ
มาทุกคนมากิน อ่าส้มน้ำกัน
แช่บ่ชาวโกก
หมากเรือ
ยังบ่ได้กิน
ยังไม่ได้กิน
อะไรหรือว่าบ้านเฮาเอิ้นว่า
แช่บ่ เป็นตาแซ่บเนาะเสียงเจ้ายำ อิ่มแล้วบ่ชาวโกก
อิ่มแล้ว
เผ็ดบ่ เก่งเจ้ากินเผ็ดเนาะ คอยกินบ่รอดแล้วคอยเผ็ด จำชงสามความนงย่อมแล้วทุกคนเผ็ด มากอันนี้ไปต้มกินกับข้างนี่ เจ้าโกก ไปต้มจำแจ่วกินจังหน่อยนี่ แซ่บ ต้มมชุกนี่มากนี่
ซื้อไหมจะขายสิบพัน
ชื่อพุ่นชื่อผู้ชายบ่ชื่อแหละกินแล้วแล้วก็กวาดเนาะดุผู้ชาวนี่เป็นแม่ชีเรือนได้ผู้คันคันว่าภาษาไทยเขาเอิ้นนี่
เอากินแล้ว
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเรียบร้อยทุกคน
สาวงามโสดซิ่งอยู่เขตชนบท
ขยันเนาะชาวเขตชนบทเนาะ
ยันหลายได้ทุกคน
ปัดกวาดเฮือนซานหลังจากกินข้าวกินน้ำคันเอา
ล้างถ้วยจานเช็ดถูเหียมห้อยเอ้ยแล้วควายจึงไปโรงเรียนแม่นบ่ <laughs> บ่ทอง
คันเอาผัวสมมุติว่าคันน้องเอาผัวก็คือแบบนี้บ่น้องถ้ากินแล้วย่อผ้าขาวให้ผัวกินให้ลูกกินให้พี่น้องกินต้องปัดกวาดเฮือนซาน
แม่น
โอ
คันเอาผัวแล้วบ่ให้เนาะแบบนี้
้ <laughs>
บ่ได้งามชำนี้ดอกคันเอาผัวแหละหมดและการแต่งตัวก็แต่งบ่ได้แหละแม่นล่ะวะ
แม่น
บ่น้องอ่าข้อยได้ยินข่าวๆในเขต
<laughs> งามแต่ตอนเป็นผู้สาวเด้อทุกคนเด้อ
ในเขตชนบทบ้านเฮานี่เวลาเอาผัวนี่อ่าผัวนี่บ่ให้นุ่งส่งแม่นบ่ให้นุ่งที่สิ้นบ่น้อง
แม่น
โอ้เป็นหยังคันถ้าเมียนี่นุ่งนุ่งส่งนี่ผัวผัวฮ้ายหรือว่าจั่งใดฮ้าย
ชาวบ้าน
โอ้
ชาวบ้านเว้า
ชาวบ้านเว้าย้านเฮามักกับคนอื่นอีก
โอ้
โอ้ต้องนุ่งผ้าถุงเนาะประเพณีเด้อทุกคน
โอ้นุ่งชงบ่ได้บ่หาก็ฮู้ได้ตัวนี้ได้คันว่าแต่งหน้าบ่ให้แต่งบ่ให้หยังจะฮู้แต่โดน
นุ่งส่งบ่ได้
นุ่งส้งและใส่เส้น
ใส่สิ้นอีกโอ้
โอ้ต้องได้ใช้ชิ้นโกมนะ
สิ้นสิ้นคือเส้นเด้อพี่น้องเอ้ยต้องเข้าใจนำกันผ้าถุงพี่น้อง
โอ้คือใช้ชงแบบนี้บ่ได้เนาะ
<laughs> บ่ได้
ต้องคันใช้ต้องได้ใช้ชิ้นกวมอยู่
คันถ้าใส่ส่งแบบนี้คือมื้ออื่นผัวผัวไปส่งเลยโอ
แส้ดงว่าคันว่านุ่งชงนี่ต้องเป็นผู้สาวคันเราเห็นย่างแต่ทางคันว่าเห็นนุ่งชงแล้วมันเป็นผู้สาวแล้วเนาะ
แม่น แม่นอันนั้นแหละผัวบ่เชื่อใจมันเป็นตามประเพณีเด้ทุกคนเลยมีแต่นุ่งสิ้นตลอดเลยเนาะเอาพี่น้องมื้อนี้ก็สิได้ฮู้จักอ่าน้องๆ
อ๋อ โอ้หูจักไม่ได้ข้อมูลไม่ไม่ได้ตัวนี้ทุกคนเด้อ
ปกติ แม่น
หากก็ฮู้เด้อ
ปกติเฮาการเดินทางก็ได้เห็นแต่เขาเจ้าเอามันยังง้อบางคนเอาเมีย
เอา
เอาผัวนี่ใส่แต่ผ้าถุงก็คือคือน้องเว้าทุกคนเลยหนึ่งชาวบ้านเว้าเนาะสองผัวบ่เชื่อสามผู้บ่าวมักแม่นบ่ <laughs> แม่นๆผู้บ่าวมักผู้บ่าวลองลืมคิดว่าผู้สาวเนาะคันนุ่งส่งคันนุ่งสิ้นนี่ผู้บ่าวฮู้โลดว่าเมียเขาเนาะอันนี้
แสดงว่าคันเห็นนุ่งชงนี่แหละบ่ต้องถามเด้อทุกคนเด้อแสดงว่าบ่ทันมีผัว
เออ
<laughs> บ่ต้องถามก็ได้ฮู้แล้วบัดนี้บ่ทันมีผัวแล้วก็บ่ทันมีผู้ผู้บ่าวอีกมีแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ
บ่มี
ยังบ่มีบ่ชาวกกมีแล้ว
บ่มี
ไอ้หนุ่มอุดรเอาไว้ใช้
บ่แม่น
<laughs>
บ่แม่นแฟนเรา
เหมือนแฟนเจ้าแต่ว่าเจ้าเป็นแฟนเล่าไหนจะฮู้ตัวบ่เธอเป็นแฟนฉันแล้วรู้ตัวบ้างไหมเลย
สาวกกสาวกกสาวแหละน้องน้องจะกินไข่บ่ไอ้มีไข่ช่องหน่วยเลย
เอา
น้องสิเอาบ่
บ่าวตาพัด
ฮะ
<laughs>
เอาบ่
เอ้า
เอาไอ้มีอีหลีสองหน่วยนี่เอา <laughs> ให้ผู้ละหน่วยเด้อ <laughs> โอ้ยน้องตกใจกับไอ้มีไข่เลยทุกคนให้น้อง
ช่างยับอ้อยับเข้า เออมันจะขึ้นเลขสิบเอ็ด คันอยู่ใกล้กันแล้วมันเป็นเลขสิบเอ็ดได้
ไปสดทางนี้ก็ได้เลยนี่นะเดี๋ยวนี้นะ
อืมอ่ะจับไปเลย เอาเงินให้น้องก่อน
เอา นี่ให้โมนี่จับ ขอชิดท้ายนิดได้
ฮะ
แต่บ่มีบอลท้ายหน่อย
เอออ่ะเอาบ่ได้อันนี้ก่อนจ้ะ
นี่ให้เราจับให้
ใช้ดังเอาก็ได้ นั่งไกลเด้อเด้อ เฮ็ดหยังนี่กระต้าหยังนี่กระต้ามักทูแห่กินเมื่อกี้นี่ยับไปได้นั่งนำได้ โอ้ยสิให้สิจ้างดอกสิจ้างเงินดอกจังหน่อย สิจ้างกันอาทิตย์นึงน่ะ เอา เอาแล้วโอ้ยลืมแล้วบ่ได้เอาหมวกก่อน ลืมหมวกบ่ได้มันบ่รอ
โอ้ย
รอบ่ไอ้นี่
รอ
ใส่หมวกแห้งรอแม่นบ่
รอถ้าอายมาก
นั่นน่ะจะปลาหมวกนี่บ่ได้นะ รอน้ำแล้วรอน้ำหมวกนี่หมวกรอ
เพิ่นว่า
คันใส่คันใส่หมวกนี่แหละรอรถ
รอน้ำมวกปะปะบ่ได้ยนมวกบ่
เอาเงินให้น้องก่อน ใช้แรงเงินนะ
บ่แม่นเบิดไปใส่น้ำมันเลยบ่
ซื้อขนมให้ผู้สาวเมื่อคืนนี่ก็ไปจัก เฮาก็บ่ฮู้จักดอกจักเงินมาแต่ทางใด เพราะว่าน้องโทรว่าเอาเงินให้เด้อว่าแกเงิน เอฟ ซี มาแต่ทางไหน เอาเงินมาเท่าใดก็เงินเจ้าน่ะ คันเจ้าบ่จื้อแล้วไอ้รักเลยนี่ เท่าใด
น้องก็ได้
เน่าดังแล้วบ่จักกันเลยแล้วให้เชนนึงเอาบ่ เงิน สองพัน เด้อทุกคนเด้อ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองใบเลยจักล้าน จับ
แสนเช้าเนาะ
พุ่น ตุ้งน้ำนี่กระบังเขาซ้ำเนาะโอ้ จับจุดีจับจุดี นับเบิ่งมานี่ได้แล้ว
ได้
นับไหมบ่นับบ่ได้ได้
ยังได้คือกันบ่ ยังได้คือกันเนาะ
ยิ้มงามๆใส่กล้องนับเบิ่งดูหั่นน่ะนับเบิ่งก่อนน่ะ
เอ้ยละนับ
บ่นับ ยังเงินบ่ครบได้ค่อยเอาแล้วมากินทอดเอาเลยไปนึง
เอาก็ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีนี่ด้วยเนาะ
ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเลย
ขอบใจผู้ใหญ่ใจดี จากฝั่งไทย
ตะดังหนึงสอนแม่สกกสอนหมู่นี่
แม่นผู้บ่าวเจ้าบ่
ตะดัง
ตะดังเต้เพิ่นว่าบ่ฮู้เบิดเอา ดีใจจนว่าบ่ออกเนาะ
เออโอ้ย ว้าวน้ำลังว้าวบุญตาว้าวเขาได้
ฮะ
ว้าวเขาได้
เอาเว้าตามค่อยเว้าเด้อ
เออ
นอบ นอบสกกเออ
กกบ่ได้
ถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีเห็นมื้อนั้นผู้ใหญ่ใจดีก็ซื้อให้บัตรเติมเงินเด้ ขอขอบใจหลายๆเด้อ
หลายๆแล้ว
ขอบใจหลายๆเด้อ
ผู้ใหญ่ใจดี
ผู้ใหญ่ใจดี
ผู้ใหญ่ใจบุญ
ผู้ใหญ่ใจบุญ
จากประเทศไทย
จากประเทศไทย
ก็ขอให้อายอยู่ดีมีแห้ง
ก็ขอให้อายอยู่ดีมีแฮง
ขอให้ร่ำให้รวยเด้อ
ขอให้ร่ำให้รวยเด้อ
แต่นี้ต่อไป
แต่นี้ต่อไป
ก็ขอให้อายได้เงินกลับคืนร้อยเท่าพันเท่า แต่ดังหนึ่ง
ขอให้อ้ายได้เงินกลับคืนร้อยเท่าพันเท่า
นี่สบายดีปีใหม่เนาะ
จับมาเลย
อันถ้าอ้ายอยากมาเยี่ยมมายามไปเบิ่งวิถีชีวิตอ่าบ้านเฮานี่มาได้บ่น้อง
ได้
มาได้เนาะเป็นได้รู้สึกดีใจบ่
ดีใจ
ดีใจเนาะล้านเปอร์เซ็นต์บ่เนาะ
จับจับจับผู้เดียวจับจับจับเป็นผู้เดียวจับ
เอาเป็นจังไดเบาแก้วให้น้องแล้วอย่าเอาอย่าเอาคืนบ่
อ๋อถ่ายรูปดิถ่ายรูปดิ
เอา
จะต้องแบบนี้
วันนี้ก็มาเยี่ยมมายอม
ตำโพด
มาเยี่ยมมายอม มาเยี่ยมมายามน้องๆสองคนคือเก่าแต่เมื่อนี้สาวกก
ได้แล้ว
เบิ่งเงินสาวเล็ดโอ้ย
โกกเอ้ย
จะยืมแล้วสิบพันกีบเด้อซื้อบัตรเติมเงิน
งามๆเด้งามๆทางนี้เด้เออขอบใจขอบใจ งามเก็บไว้เงินนะบัดนี้เหมือนผู้บ่าวมันจะบ่เฮาก็บ่ฮู้ได้ทุกคนเลยจะเงินมาแต่ทางใดได้เพราะว่า เอฟ ซี บ่ได้ติดต่อเฮามีแต่ติดต่อหาผู้สาวว่าเอาเงินให้เด้อว่าเงินมาแต่ไสคอยถามเจ้าได้บัดนี้ผู้บ่าวมันบ่
เงิน เอฟ ซี ให้มา
ให้ให้เจ้าชื่อหยังเพิ่นบอกให้ชื่อหยัง
ของขวัญเขาว่า
ฮะ
ให้ของขวัญ
ให้ของขวัญ
ขวัญปีใหม่
สิบสี่กุมภาหรือปีใหม่
ปีใหม่
เออปีใหม่พอเงินแต่ดนแล้ว
เราก็ได้
เงินตัวนี้แต่ดนแล้วเฮาก็พอเฮาก็ติดภารกิจถ้าเวียกแล้วก็เลยบ่ได้มาดนมื้อนี้ก็ว่างแล้ววันนี้ว่างเวียกแล้วทิศหนึงทิศปลายพุ่นแล้วนี่ว่างซ้ำสิไปหาผู้สาวนี่ไอ้มาหาคู่มือก็ได้บ่บัดนี้
ได้
ได้เนาะตอนแรกสิพาให้เฮ็ดหยัง
ตัวช่วม
ชนกุ้งบ่ชนอยู่ไส
ก็ได้
เอ้า
อยู่พายบ่อยู่น้องเนาะสาวกกมีน้องเลยทุกคน
บ่ชนกุ้งไป มีพายบ่
มีพาย
เอาเข้าไปเลยเบ้าตาลง
ก็ลงบ่ได้
คอยเป็นตากล้อง
คอยบ่มีทรง
ฮะ
บ่มีทรงนุ่ง
ลงรถเลยลงไปนั่นแหละคือคอยลงตอนนั้น
มีแต่ชิดเด้
<laughs> ลงช่องชาวกกก็ได้
จะให้มาสกกหนึ่งแสนกีบบินบ่พี่น้องใจดีพี่น้องเอ้ยชาวลาวเขตนี้เด้อพี่น้อง
บ่บ่เอาไว้รถนะ
ไปเลย
ให้เจ้าเอาไว้ซื้อ
เจาะน้ำมันเลย
ฮะบ่บ่
เจาะน้ำมัน
โอ้ยน้ำมันรถนายเต็มอยู่
ขาปากเลย
ไอ้ ไอ้ยะบ่บ่มีค่าดอกไอ้มานี่บ่มีค่า
ไอ้มันจะท้ายคลิปเยอะ
มีมีแต่มีแต่ไอ้อันน่ะมีแต่ไอ้อยากกินมีหยังก็
ไอ้ช่วม
กินชิ้นกินอาหารแต่เจ้ามือเฮ็ดบุญกินคำงะน่ะเจ้าเว้าเลยสิจงไว้ให้อ้ายจงหยังไว้ให้น่ะ
ไอ้ช่วมเด้จะไปสอนว่าไอ้ช่วมนะ
เจ้าห้ามปากแล้วได้ไอ้เว้าแล้วไอ้ไปกินตำหลังก็ได้บ่สะกกก็ว่าได้สำเร็จก็ว่าได้มาแล้วมื้อนี้นะ
สอนกุ้งนา เมื่อยท่าเนาะหมด
เบิดเลย
เมื่อแล้ว
แล้วเด้ซีนจนเน่าเลยเด้
ไอ้เว้า ไอ้เว้าเฮ็ดแฮงไว้เด้อว่าชิ้นนะเขาข้างงัวจากตัวมื้อนั้น เจ้าก็ซื้อบ่ซื้อซีนบ่หรือว่ามีหยังมีหมูมีไก่อยู่เฮือนเจ้านะ
ซีน
ซื้อซีนบ่เฮ็ดแฮงไว้ให้อ้ายเลย
เอาสกบอยู่เฮือน
ผู้บ่าวมากินแล้วเจ้าให้ผู้บ่าวกินหมดเลยเหมือนนั้นเนาะ
อยู่เฮือนเจ้านี่น้อง น้องเอาจะพูดมือบุญกินงะ
ฮะ
มันจะพูดอยู่เฮือนเจ้าเจ้าเอา
จักแสนซื้อซีนนะ
ล้านหนึ่ง
ซื้อล้านหนึงเลย
ล้านหนึง ได้เงินมาแต่ไสซื้อซีนหลายแท้น้อง
บ่นะ
ชาวแรดซื้อเท่าใดแรด
อ๋อเงินอ้ายเจ้าแล้วก็เงินเอื้อยไปเฮ็ดงานอยู่สวรรค์
ซื้อล้านหนึง ฮะ
ล้านเอ็ด
อ๋อ
ล้านเอ็ดโอ้ผู้บ่าวฝากเงินมาให้ซื้อซีนนะบ่นี่บ่
บ่แม่น
<laughs> แต่ว่าเฮาก็มาส่งบ่ทันนะทุกคนเงินตัวนี้ก็แต่ก้อนพุ่นเลยเนาะแต่ก้อนบุญกินงะแต่ปีใหม่เนาะแต่โดนติดภารกิจแต่เฮิงแล้ว